สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนตุลาคม 2563 นี้นะครับเป็นลักษณะของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ สำหรับช่องทางในเรื่องของการติดต่อนะครับการ สื่อสารต่างๆก็แปะลิงก์ไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับก็สามารถไปดูใน description ข้างล่างนะครับ ส่วนในช่วงของเดือนนี้ก็จะมีแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงของเดือนตุลาคม 63 จะมีดาวอังคารนะครับดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีก็สามารถดูแผนผังตรงนี้ตามไปได้ด้วยนะครับ อิทธิพลของชาวราศีกันย์และลัคนากันย์มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีดาว ราศีกันย์ก็คือดาวพุธโคจรนำหน้าไปอยู่ในราศีตุลช่วงแรกนะครับเลข4เนี่ยโคจรเป็นนำหน้าลัคนาเขาเรียกว่าศูนย์พยาพหะนำหน้าลัคนาอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูดนิดนึงเนื่องจากดาวพุธนั้นโคจรไปอยู่ในเรือน การเงินนะครับแล้วก็เล็งกับดาวอังคารด้วยต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาเอกสารสัญญาสิ่งต่างๆการกู้การค้ำประกันหรือลักษณะของการที่ต้องติดต่อสื่อสารในเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งในเรื่องอะไรขัดแย้งในเรื่องของพี่น้องขัดแย้งในลักษณะของญาติพี่น้องขัดแย้งในเรื่องของการเงินกับเพื่อนพ้องบริวารของตัวคุณอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนื่องจากดาวพุธคือดาวประจำตัวนะครับโคจรเล็งกับดาวสหัชชะและมรณะอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูดระมัดระวังกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่บอกไปเรื่องการเงินต่างๆนะครับแล้วก็เครดิตสินเชื่อรวมไปถึงในลักษณะของมรดกสินทรัพย์ต่างๆก็จะมีปัญหาด้วยใครที่มีเกณฑ์ที่จะได้มรดกก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูดคดีความนะครับเกิดขึ้นได้เช่นกันเนื่องจากดาวอังคารโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะแล้วเล็งกับดาวประจำตัวดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับถามว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ไหมสามารถแก้ไขได้นะครับแต่ว่าต้องรอบคอบแล้วก็ต้องระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษนิดนึงเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในราศีธนูเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์และเดินหน้าแล้วโคจรควบคุมกับดาวอังคารไว้สามารถที่จะควบคุมดาวอังคารได้ดังนั้นยังสามารถที่จะเหมือนกับ บริหารจัดการนะครับแล้วก็พยายามใช้สติในการตั้งมั่นการไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุและผล และทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะบรรเทาได้นะครับยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันดังนั้นใครที่มีปัญหาก็พยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือปรึกษาเพศตรงข้ามก็ได้นะครับก็อาจจะมีได้รับการช่วยเหลือหรือมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในราศีตุลแล้วจะถอยหลังไปที่ราศีกันย์เป็นตำแหน่งเกษตรอยู่ในช่วงของวันที่1ถึงวันที่10ตุลาคมอยู่ในราศีตุลและถอยหลังไปที่ราศีกันย์วันที่10ตุลาทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาเป็นในทิศทางที่ดีเนื่องจากดาวพุธนั้นจะเป็นเกษตรอยู่ในราศีกันย์แต่ดาวพุธยังโคจรถอยหลังอยู่นะครับอาจจะยังไม่ได้เดินหน้าดังนั้นทุกอย่างคงต้องไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีดาวพุธเนี่ยถอยหลังเนี่ยจะทำให้สิ่งที่บอกไปนะครับในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆทุกอย่างอาจจะติดขัดหรือล่าช้าไปแล้ว อาจจะต้องมีปัญหาที่ต้องแก้ไขปรับปรุงด้วยเช่นกันแต่ก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นเนื่องจากดาวพุธทับลัคนากันจะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ให้สำหรับชาวลัคนากันเมื่อดาวพุธเดินหน้าปุ๊บคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะครับแล้วก็จะมีในทิศทางที่ดีมีการ แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จเพราะดาวพุธนั้นเป็นดาวแห่งการแก้ไขเป็นดาวแห่งสติปัญญาความคิดการเจรจาการสื่อสารทุกอย่างก็จะเป็นผลแล้วก็จะมีชัยชนะที่ดีได้ด้วยเช่นกันอิทธิพลของดาวอังคารนะครับที่เล็งกับดาวพุธช่วงแรกอย่างที่บอกไปดาวอังคารก็โคจรถอยหลังด้วยและดาวอังคารที่ถอยหลังเนี่ยนะครับจะสร้างอิทธิพลของความกดดันให้กับชาวราศีกันย์และก็อารมณ์ความรู้สึกนั้นพุ่งพล่านนะครับมีความใจร้อนมีความเซนซิทีฟมีลักษณะของอารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงวินวินขึ้นขึ้นลงลงดังนั้นชาวราศีกันย์ต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกให้มากๆไม่งั้นอาจจะเกิดผลกระทบกับชาวราศีกันย์โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดอาจจะลามและบานปลายไปถึงในเรื่องของคดีความในหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถแก้ไขได้โดยการสะกดข่มอารมณ์และก็ใช้สติในการตั้งมั่นทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีแล้วดาวพุธเดินหน้าในราศีกันย์ก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยแล้วดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้ามาทับลัคนากันย์ในช่วงของประมาณวันที่ 17 ตุลาคม ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์ให้กับชาวราศีกันย์นะครับนรราศีทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติยศมีชื่อเสียงปรากฏหรือลักษณะของ การ ที่คุณนั้นจะได้ดีในลักษณะของต่างถิ่นแดนไกลการติดต่อการสื่อสารในต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือโลกของออนไลน์จะประสบความสำเร็จจริงๆก็ดีตั้งแต่ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีสิงห์แล้วในช่วงของประมาณ ต้นเดือนก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศแปลว่านิ่งๆเงียบๆเนี่ยคุณจะได้รับผลที่ดีกว่าอย่าเพิ่งออกหน้าออกตาอย่าเพิ่งแสดงทัศนคติอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันร้อนแรงกับในเรื่องของการกระทำเนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความร้อนแรงเมื่อมาทับกับลัคนาถึงแม้จะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์คือความสำเร็จนะครับหรือว่าตำแหน่งชื่อเสียงเนี่ยจะปรากฏแต่มันจะเป็นลักษณะของความร้อนอกร้อนใจได้ด้วยเช่นกันเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเมื่อมาทับหลักคุณก็จะรู้สึกร้อนรนกับความรู้สึกต่างๆแล้วมีองศาที่เบียนกันกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ด้วยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความร้อนอกร้อนใจสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงของปลายเดือน กัน ของปลายเดือนตุลาคมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของการเงินการเงินของชาวราศีกันย์ครองด้วยราศีตุลดาวศุกร์นะครับโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาช่วงแรกก็อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม การเงินอาจจะมีการตกหล่นสูญหายนะครับการเงินนี่มีรายจ่ายเข้ามามากผิดปกติแล้วก็มีปัญหาเรื่องของรายจ่ายนะมากกว่ารายรับก็จะเป็นไปได้เนื่องจากดาวศุกร์นั้นเป็นวินาศกับดวงชะตาทำให้การเงินนั้นไม่ถึงตัวทำให้รายจ่ายนั้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ตกหล่นสูญหายง่ายกว่าปกติก็ต้องดูแลจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินให้ดีแต่ว่าในช่วงของประมาณวันที่ 24 ตุลาคมดาวศุกร์จะทับลัค ของชาวลัคนากันย์ก็จะเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทำให้การเงินทั้งหมดที่เสียหายหรือในอดีตที่ผ่านมาการเงินที่ติดขัดจะเฟื่องฟูมั่นคงเป็นตำแหน่งอุดม นราศีเพิ่มเติมมากขึ้นทำให้ชาวราศีกันย์มีการเงินที่ไหลสะพัดมากขึ้นหลังวันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปทำให้การเงินนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นและกลุ่มกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีด้วยใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดก็จะมีความมั่นคงที่ดีเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยเช่นกันแต่ตำแหน่งดาวศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งนิจก็แปลว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทุกๆอย่างก็จะแก้ไขและก็เคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก็จะมีดาวพุธนะครับโคจรอยู่ในราศีตุลก็จะเป็นตำแหน่งที่ยกไม่ใช่ตำแหน่งนำหน้าลัคนาทำให้ตัวตนไปแสวงหาในเรื่องของการงานก็จะได้การงานที่ดีนะครับแล้วก็มีการแสวงหารายได้ที่เพิ่มเติมมากขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูดคำจาในที่ทำงานนะครับคำพูดคำจากับคนโดยรวมอย่างที่บอกว่าดาวพุธคือดาวการงานโคจรเล็งกับดาวอังคารที่เป็นคู่วิวาทะกันอาจจะมีปัญหาปากเสียงกัน ในองค์กรนะครับหรือมีปัญหาปากเสียงกันกับคนโดยรวมได้ช่วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ก็ไม่นานสักเท่าไหร่หรอกแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับพยายามทำหน้าที่ของตนและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นอิทธิพลของดาวพุธเนี่ยคือดาวการงานโคจรเขาเรียกว่าถอยหลัง ถอยหลังหมายความว่าการงานอาจจะติดขัดสะดุดนะครับไม่เป็นไปตามผลที่ต้องการล่าช้าตกหล่นแล้วก็อาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขบ้างแต่ถามว่าดีไหมจริงๆก็ยังดีอยู่เพราะว่าดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่ดีนะครับคือคุณไปแสวงหาลาภหาผลหารายได้เนี่ยมันอาจจะได้นะแต่อาจจะดูพิจารณาช้าเป็นพิเศษสมมติใครตกงานก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวการงานถอยหลังอาจจะยังมีปัญหาที่ยังไม่ได้งานก็ได้นะครับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานในช่วงเดือนนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดยังอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนนะครับที่เดิมอาจจะมีความอึดอัดใจมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างก็อยู่ไปก่อนเพราะว่าถ้าคุณ เปลี่ยนงานอาจจะตกงานได้นะครับเพราะว่าดาวการงานนั้นถอยหลังแปลว่าการไปสมัครงานอื่นเนี่ยอาจจะยังต้องรอการพิจารณาอยู่ดังนั้นชาวราศีกันย์ต้องรอสักนิดหนึ่งเมื่อดาว พุธโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีกันย์ในช่วงวันที่10ตุลาคมทุกอย่างก็จะค่อยๆบรรเทาลงแต่ก็ยังพิจารณาอีกเพราะดาวพุธยังถอยหลังอยู่ แล้วก็จะค่อยๆเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและการงานก็จะมีความมั่นคงในช่วงของปลายเดือนนะครับก็จะค่อยๆดีขึ้น ก็อาจจะได้งานในช่วงปลายเดือนนะครับดังนั้นชาวราศีกันย์ก็คงต้องรอคอยนิดนึงแต่มันก็ยังดีกว่าแต่ก่อนอยู่เพราะว่าดาวราหูที่เคยอยู่ในราศีมิถุนเป็นภพเรือนกัมมะเนี่ยมาอยู่ปีครึ่งแล้วมาจากเรือนอริด้วยดาวราหูนั้นเดินหน้าขึ้นไปที่ราศีพฤษภเป็นภพเรือนสุภะแล้วก็จะทำให้การงานนั้นโฟลว์มากขึ้นการงานที่เหน็ดเหนื่อยในอดีตที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงมีปัญหาอุปสรรคต้องแก้ไขในอดีตทุกอย่างก็จะค่อยๆบรรเทาและดีขึ้นแต่จะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่กับคนในครอบครัวจะเจ็บป่วยเนื่องจากดาวราหูเป็นดาวอริโคจรเข้าสู่เรือนสุภะนะครับแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของเจ้านายหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณนั้นมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้เช่นกันหรือมีปัญหาใจกันกับเจ้านายมีปัญหากับคนในครอบครัวนะครับเห็นต่างกันเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันแล้วก็มีโอกาสซ่อมบ้านซ่อมรถเปลี่ยนแปลงนะครับที่อยู่อาศัยมีการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยได้ด้วยเช่นกันการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไม่ใช่โยกย้ายบ้านนะครับแต่เป็นการโยกย้ายถิ่นที่อยู่เช่นคุณอาจจะทำงานที่หนึ่งแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านอีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้หรืออยู่บ้านตรงนี้ก็ต้องไปทำงานอีกที่หนึ่งแบบนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นด้วยเช่นกันก็อาจจะมีผลตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ที่เป็นเรือนพันธุเนี่ยโคจรกุมกันอยู่ในราศีภพเรือนพันธุคุณยังมีโอกาสได้บ้านคุณยังมีโอกาสได้รถคุณยังมีโอกาสที่ได้ตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีกันย์และก็ลัคนากันย์เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นเกษตร อยู่ในเรือนพันธุแปลว่าได้หลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงเข้มแข็งแล้วก็มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนกับในเรื่องของคนใน ครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ระมัดระวังความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นก็โคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าคุณจะได้หลักทรัพย์ที่ดีใช่ไหมครับได้การงานที่ดีมีตำแหน่งชื่อเสียงการงานที่มีประสบความสำเร็จเพิ่มเติมมากขึ้นแต่อาจจะต้องรอโอกาสรอตำแหน่งหน้าที่การงานช้ากว่าปกติอย่างที่บอกไปเพราะว่าดาวการงานนั้นโคจรถอยหลังอยู่สักนิดหนึ่งก็ใจเย็นๆนะครับก็ยังมีโอกาสได้แต่ช้านิดหนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูดาวความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุแต่ว่าคุณมีโอกาสจะได้แต่งงานมีโอกาสจะได้คอมมิตมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นดาวพฤหัสบดีนั้นถอยหลังในอดีตที่ผ่านมาตอนนี้โคจรเดินหน้าแล้วก็ทำให้ความรักความสุขความหวังของคุณนั้นมีโอกาสมีความมั่นคงมากขึ้นมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะเคลียร์กันแล้วก็ได้คอมมิตนะครับหรือเคลียร์กันตกลงใจกันหรือมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นแต่ก็ต้อง เคลียร์กันต้องระมัดระวังคำพูดอย่างที่บอกไปด้วยนะครับเพราะดาวพุธกับดาว อังคารเล็งกันอยู่ดังนั้นก็จะส่งผลอิทธิพลกับ ชาวราศีกันย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกอย่างอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบมันจะสถาผลที่ดีแหละแต่คนต้องระมัดระวังกับ ความรวดเร็วนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเดินหน้าคือแบบรวดเร็วนะโคจรเสิร์ชคือแบบคุณอาจจะแบบเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างเร็วเกินไปจนทำให้แบบคู่ครองคนรักก็มีความขัดแย้งกับตัวคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันดังนั้นก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอกาสได้นะมีแต่คุณต้อง ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะครับแล้วก็ควบคุมในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่คุณต้องการมากจนเกินไปด้วยเพราะคุณต้องการความมั่นคงของชีวิตความมั่นคงของในเรื่องของครอบครัวความมั่นคงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะดาว ทุกอย่างเนี่ยมารวมกันอยู่ในความมั่นคงดังนั้นคุณถึงต้องการความมั่นคงมากเกินไปก็อาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหากับคนรอบข้างดังนั้นคุณก็พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระทุกอย่างจะค่อยๆเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ